สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปก่อนแม่แล้ว <laughs> พบกับเราช่องพังปีใหม่นะคะ ไปไปกลับบ้านบ่
ดาวสิไปนำติ
ดาวสิกลับน้ำเต ดาวสิไปบ้านกับพี่บ่ เอาแล้วโอ้โอ้ ลูกแม่ตายแล้ว
ดาวดาวลูกสอง
ลูกสองสาวลูกสอง
เออไปตกอีหยังน่ะดาว
<laughs> ดาวมักเป่าเนาะปะปะ ไปกลับบ้านเรา เอ้าบ่ให้พี่ปีไปติเนี่ย
ดาวสิไปนำติ มา
อุ้ย
ดาวสิไปนำ
โอ้ ปะปะปะ ปะพี่ปีกลับบ้านปะลูกปะ
ลัดทางไปเข้าไปแล้ว
โอ้บ่ให้พี่ไป
ไปไปมา ไปมา
ปะปะปะ
มามามา มา
เว้ยสิไปบ้านบ่
ไปกับแม่
ปะปะมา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 ไปกับแม่มามามา เด้อเด้อกินกล้วยเด้อ มาเร็วมาเร็วมามามา มากล้วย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  เว้ยบ่มา
มา
มื้อนี้สิได้กลับบ่บ้านนี่ วนกันลุมอุ่มลุมอุ่มอยู่บัดนี้เอ้า เสียวน้องไปนำสันติ
มาได้ไหม มันน้องไปได้จ้ะ
<laughs> อยากเอาน้องไปบ้านนำบ่ แม่ตายก็ยืนรอค่ะยืนรอลูก <laughs> พูดอะดาวไหม ผมไปน้ำแน่ครับ
มาพี่
ผมไปด้วยนะครับ
มา
ไป
มา
ไปเลย
เอามือมาไหมเห็นไหม
เออ
มา
เหมือนเหมือนพ่อแก้วตานะคะนี่มาดูว่าจะไปได้ไหมนะคะนี่ โอ้ดาวกอดขาไว้บ่อยไปดาวกอดขาไว้
ไปนะคุณ
ไปพุ่นไปพุ่นลูกไปพุ่น
เดี๋ยวนะ
ไปเออจุงเอาลูกนั่นปล่อยแม่เลย ไป ไปตามลูกไป เออ ไป เบนไปพุ่นแม่ ไปบ้านเฮา พุ่นพุ่นไปน้ำ พุ่นพี่ปีไปแล้วไปไป กลับบ้านนะคะวันนี้ กลับบ้านเย็นนี้ <laughs> มาดูนะคะว่าจะไป
มาจับหางลูกมาจับหางลูก
จะไปถึงไหนนะคะนี่ <laughs> พี่ปีพาแม่กลับบ้านนะคะ <laughs> เออ ไปเดินตามลูกไปเลยเสด็จแม่ เดี๋ยวลูกปีจะพาไปนะจ๊ะ อย่าแวะไปทักใต้เพื่อนสาวข้างทางเด้อ ไม่ต้องแหวนะไม่ต้องไม่ต้องไปหาหนุ่มๆนะ
จะได้พาแม่ว่อนไป
อืมเอาลูกๆกลับไปไว้บ้านนะคะก็จะได้ พาแม่วอนไปหามะพร้าวนะคะ ไปหาผลไม้นะคะมาลูกมาค่ะมาเออ ไอ้ด้าไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เออไปไปกลับบ้านเรา <laughs> ไปละค่ะนี่ วันแรกนะคะวันแรกที่เราพากลับบ้านพร้อมกันกับแม่กับลูกนะคะ พามาพร้อมกันนะคะ มาดูจะไปไหนนี่ ไปลูกไปไป ไปบ้านเฮา เออโอ้เก่ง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  เก่งมากเลยค่ะ ไปไปลูกไปไปไปเบนนะพี่เบนนะพี่ เบนนะเบนมาเออ สั่นตัวคนเก่ง โอ้ ตัวสูงมากเลยนะคะแม่ต่าย <laughs> นี่ ไปได้คือกันละค่ะนี่ <laughs> ตอนเล็กๆนะคะไปไป ตอนเล็กๆน้องปีใหม่จะพาแม่นะคะจูงแม่ไปเหมือนน้องแก้วตานะคะ <laughs> นี่ตอนนี้ก็พาแม่กลับบ้านเหมือนกันเป็นลูกที่ดีค่ะ พาแม่กลับบ้านนะคะเออ แม่ตายอาบน้ำกับบ่เปียกตูด <laughs> เพื่อนเพื่อนคุยกันไปน้ำทางค่ะพี่น้อง เออ คุยกันไปตามทางเลยนะคะ แม่กับลูกนะคะ เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไรทำไม เป็นอะไร หึ
มา ไปไป
มามาลูกมามา มาเด้อมาเด้อ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอารีบเอาวิ่งเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย เดิน
เขาเต่าอีกแล้วเพิ่น
ไปไป
สิมนตะเต่าเขาเนาะโอ้ย
เดิน
มามามาลูกมาพี่พี่พี่บ้านอยู่พี่ เห็นเห็นนะ ห่วงลูกนะคะ กลัวว่าลูกจะไม่มา
ยามปีใหม่บ่มาไป
เดินหน้าสองถอยหลังสาม
เดิน
กลัวปีใหม่จะไม่มาด้วย
สู้เอาสู้กันนี่ แม่คัดขาน
<laughs> ไปสิถึงบ้านบ่มือนี้ ไปลูกไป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  รอแม่นะคะแม่แม่มาอยู่ข้างหลังแล้ว อ่า เบนเบนทางเข้าบ้านเฮาอยู่ปีลูก
เดิน
เออ
เดิน เดี๋ยวเดี๋ยว
งวกงวกงวกเออ
ไป เดิน
จะสูงเท่าแม่เลยนะคะ สาวปีของเรา โอ้แดดส่องแล้วค่ะพี่น้อง ชมตูดนะคะดูดูบั้นท้ายสวยๆนะคะ
ไปหยอกกัน
<laughs> บั้นท้าย แม่กับลูกนะคะ โอ้ให้แม่ย่างก่อนได้บ่
เอา
โอ้ยละที่ให้แม่ไปทางใดบัดนี้
ไป ไป
มามันย้อนแสง
ไปไป อ่ะ
มามาลูกมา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 หยาเพิ่นหยาเพิ่นลูกค่อยค่อย
เอา ไป อืม
ค่อย เฮ้ยเฮ้ย
อืม
เฮ้ยหน่อยหน่อยกับฟ้าวฟ้าวฟ้าวเฮ้ยเฮ้ย แม่เพิ่นกับฟ้าวฟ้าวฟ้าว มีแต่รีบๆนะคะ เออ รอหนูด้วยปีบอก เอา
เรียกไปพ้นตายเด็ดเว้ย
เอาเอาเอาไปยังบ้านเพิ่นน่ะบ้านเฮาอยู่พี่ <laughs> แม่ตายแม่เนาะ บังกล่องหมดเลยพี่น้องเต็มเต็มจอเลยไป
เดี๋ยวนะ
ไปเลย ไป กกลักอยู่มองใดไปบ้านอยู่มองใด เบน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 เออ
เอ๊ะ
เบนเบนเออ ภาษาช้างนะคะเบนแปลว่าเลี้ยวนะคะ
เอา
นี่ถึงบ้านแล้วเขาว่า เขาบอกลูกสาวนะคะถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้วเออคุยกันใหญ่เลยถึงบ้านนะคะ น่ารักมาก นั่นมาถึงบ้านก็เข้าเต้าเลย ไม่อยากอายผู้บ่าวบ่มาถึงบ้านก็เข้าเต้าใหญ่เลยเนาะ ผู้สาวเอ้ย ไม่อยากอายหนุ่มบ่
เอา เดี๋ยว อาบน้ำก่อน
ไปพี่ปีไปอาบน้ำก่อนพระท่านได้อาบน้ำ แม่ตายก็อาบมาบ่ปี <laughs> อุ้ยอุ้ยรีบรีบรีบตามลูกไปเลยค่ะ อู้แสงแสงแสง ลักกี้ ลักกี้มาแล้วนะคะได้ยินเสียงแม่ต่ายกับพี่ปีมานะคะ ลักกี้รีบวิ่งมารับเลยเฮ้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 ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยดีใจดีใจดีใจ วิ่งรอบแม่ใหญ่เลยเฮ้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 ย เฮ้ย โอ้ยมากอดขาแม่จังเลย โอ้ยคิดหอดแห้งที่นอนลักกี้ไหม
ไปมาเลยมา
อ่า ปีบอกหนูหนาวจ้า ตัวนะ ทักทายลูกค่ะ ถามลูกเมื่อยบ่ เหนื่อยไหมเดินมา เออ เหนื่อยไหมลูก ลักกี้ก็คิดถึงนะคะคิดถึงพี่ปีแม่ต่ายนะคะ นี่มารับใหญ่เลยรีบลงมาจากบ้านเลยค่ะ ฮิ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 
เดี๋ยวนะ
ค่ะสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์สิจุงมือลูกไว้ใส่ คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามช่องพังปีใหม่แล้วก็ช่องพังปีใหม่ Channel ด้วยนะคะ โอ้ยไงไงไงเออลักกี้ลักกี้จะเห็นขาเมีย เออลักกี้ลักกี้ โอ้ยกำลังหมันเขียวเลยพี่น้องเอ้ยหน่อยๆนี่ก็ได้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเออ